กับตาตาอย่างมีสติ ให้เรามีสติรู้การเดินรู้การเคลื่อนไหวเท้า โอ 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 โอ
ไลฟ์นี้นะครับเป็นไลฟ์ผู้ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิภาคบ่าย 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาของทุกวันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ได้เลยนะครับถ้าเป็นวิดีโอไปแล้วก็สามารถดู แชร์ได้นะครับ ท่านใดที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตนะครับให้ดูรายละเอียดที่ปักหมุดหน้าเพจนะครับดูรายละเอียดที่ปักหมุดหน้าเพจนะครับ
มันจะไม่ต้องเก่งจะได้เป็นธรรมชาติ
การปฏิบัติธรรมของวัดป่าวชิรบรรพตนะครับมีทุกวันนะครับ
ก่อน
ท่านใดที่จะมาปฏิบัติธรรมให้ดูรายละเอียดที่ปักหมุด 11 นาฬิกากับ 15 นาฬิกา 11 นาฬิกากับ 15 นาฬิกา มาก่อน 11 นาฬิกามาก่อน 15 นาฬิกาตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงรุ่งสางดื่มได้เฉพาะน้ำปานะที่ทางวัดจัดให้ ห้ามนมห้ามเมโลห้ามทีนวันห้ามไวตามิลห้ามยาคูห้ามเลตาซอยนะครับดังนั้นยังห้ามเด็กต่ำกว่าอายุ9ขวบอยู่นะครับยังห้ามเด็กต่ำกว่าอายุ9ขวบอยู่นะครับเนื่องจากน้องตั้งแต่เที่ยงวันจะหิวนะครับตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงรุ่งสางดื่มนมไม่ได้เมโลไม่ได้ทีนวันไม่ได้นะครับและที่พักเป็นที่พักของผู้ใหญ่นะครับจึงยังไม่รับเด็กต่ำกว่าอายุ9ขวบนะครับยังไม่รับเด็กต่ำกว่าอายุ9ขวบแล้วรวมถึงผู้สูงวัยนะครับที่ไม่สามารถนั่งกับพื้นนั่งพับเพียบได้นะครับก็ยังไม่รับนะครับ ท่านสามารถดูกฎระเบียบดูตารางเวลาได้นะครับที่หน้าแฟนเพจวัดป่าวชิรบรรพตจังหวัดชลบุรีนะครับเข้าไปดูแล้วก็เลื่อนมีสบายมีผ้าถุงมีกางเกง มี <coughs> ที่นอนปลอกหมอนทุกอย่างพร้อมนะครับมีผ้าห่มทุกอย่างครบท่านเพียงแค่ของใช้ส่วนตัวท่านมา รอบเช้านะครับ 11 นาฬิกามาก่อน 11 นาฬิการอบบ่ายมาก่อน 15 นาฬิกา2รอบเท่านั้นนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมาคือที่ตรวจ ATK ย้ำที่ตรวจบัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรือหนังสือเดินทางใบขับขี่หรือหนังสือเดินทางนะครับนำมาด้วย นี่เป็นภาพบรรยากาศผู้ปฏิบัติธรรมช่วงบ่ายของวัดป่าวชิรบรรพตนะครับ ก็จะนั่งสมาธิเดินจงกรมตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานั่งสมาธิ 1 ชั่วโมงแล้วก็ลุกเดินจงกรมตามภาพไลฟ์จนถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีหลังจากนั้นก็กลับไปนั่งสมาธิจนถึงเวลา 15 นาฬิกาและทุกคนก็จะท่องการเดินทางสู่ความสุขซึ่งเป็นหลักหัวใจของท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมวิธานหลวงพ่อมหาตองท่านนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะไปบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสาก่อนจะไปบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาก็ดื่มน้ำปานะน้ำปานะก็จะเป็นโกโก้ผสมน้ำตาลหรือน้ำหวานที่ทางวัดจัดให้ห้ามนมห้ามไมโลห้ามทีนวันห้ามไวตามิลห้ามยาคูห้ามเลตาซอยดังนั้นยังห้ามเด็กต่ำอายุ9ขวบนะครับเนื่องจากน้องจะหิวตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงรุ่งสางนะครับ แล้วก็ที่พักเป็นที่พักผู้ใหญ่จึงยังไม่รับเด็กต่ำกว่าอายุ9ขวบยังไม่รับเด็กต่ำกว่าอายุ9ขวบนะครับรวมทั้งผู้สูงวัยที่ไม่สามารถนั่งกับพื้นหรือคุกเข่าได้ยังไม่รับนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับมาก่อน 11 นาฬิการอบเช้ามาก่อน 15 นาฬิการอบบ่าย2รอบเท่านั้นนะครับ
จะออกให้ดี จบสัพพที่อย่างปิติ เรานั่งสมาธิมาถึง
หลังจากนี้ทุกคนนะครับก็จะกลับมานั่งสมาธิอย่างเดิมจนถึงเวลาบ่าย 3 โมงนะครับก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านที่มาปฏิบัติธรรมก่อนหน้านี้และที่กำลังจะมาและที่ปฏิบัติธรรมอยู่นะครับอย่าลืมนะครับกฎระเบียบนะครับรายละเอียดนะครับเข้าไปดูที่ปักหมุดหน้าเพจนะครับ
ตัวตรง
ก่อนลงไลน์นะครับก็ย้ำอีกทีเอาที่ตรวจ ATK มาด้วยนะครับเอาที่ตรวจ ATK เอาบัตรประชาชนหรือใบขับขี่หนังสือเดินทางอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อมาลงทะเบียนรอบเช้ามาก่อน 11 นาฬิกาย้ำรอบเช้ามาก่อน 11 นาฬิการอบบ่ายมาก่อน 15 นาฬิกา2รอบเท่านั้น2รอบเท่านั้นนะครับ ผู้ชาย100 บาทที่พักของผู้ชายแยกจากอุบาสิกานะครับ100 บาทค่าซักชุดจะอยู่กี่วันก็100ส่วน
ตั้ง
ผู้หญิงนะครับ200 บาทค่ามัดจำกุญแจคีย์การ์ด100เวลากลับคืนให้ค่าซักชุด100 บาทจะอยู่กี่วันก็ 100ก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านนะครับ
ตั้งศีรษะตรง จับขาให้ดีทำขาให้มันตรง ให้ทุกตัวรับหนัก เราจับขาให้ดี เราจะให้หนัก ใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ ลมหายใจเข้าลึกหายใจพุท ลมหายใจออก นึกในใจว่าโธ